ป๊าด มันใหญ่มาเฮี้ยงดีแต่อุ้ย เอาตัวดีมากใหญ่ๆมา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 
โอ้ยโอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
แม่นละติแม่นละติบัดนี้แม่
มาว้ายแม่นตัวเนาะ
แม่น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 
เฮาเฮงไหนทาแป้งก่อนติ
ลิ้นก่อนลิ้นก่อนลิ้นก่อน
ฮะ เรียนก่อนติ
ลิ้นก่อนลิ้นก่อนเออ
แม่นบ่ล่ะ หยุด
เอ้ยสั่นละเอ้ย
นี่ อุ้
หมานแท้มื้อนี้
ยคือ
หมานแท้หมานแท้
อันเดียว อันว่าแม่
ว้าย
ขอตัวดี
ขอตัวดีเด้
เออขอตัวดีน้ำเพิ่น
อ ขอตัวดีเด้อ
เออเดี๋ยวอย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
สามตัวเด้อสามตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดธูปจุดธูปจุดธูป
หมันหมานเด้องวดนี้เด้อ
จุดธูปก่อน โอ้ย ไม่ขีดก็ได้โอ้ยไม่ขีดกับบ่ทันได้ติดบ่ติด เจ้าเอาไม้ขีดหยังมามันคือบ่ติดนี่
เอ้า
เอา
ลิ้นไหมลิ้นไหมว้ายหมานแท้บัดนี้
เอา ป๊า ด เว้ย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
คือเป็นตะเงือดแถเบิ่งแน่เมิดแก้วได้ไหม
แนวเพิ่นมักแนวเพิ่นมัก
โอ้ยบ่แม่นเพิ่นมาแล้วติบัดนี้
แนวเพิ่นมักแนวเพิ่นมักลิ้นอีกละลิ้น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 
ป๊าดลิ้นไหมลิ้นอีกติ ป๊า
ลิ้นแนวเพิ่นมัก
ด โอ้ยมันสิบ่เมิดก่อนติท่านใดอยากโตอยู่
ลิ้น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 ละโอ้ยแนวเพิ่นมักแนวเพิ่นมัก
ลิ้นอีกติ ป๊า
เพิ่นมักเพิ่นมัก
ดเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็ติดบ่ติดจักเที่ยโอ้ย
อื้อมันล่มมันล่ม จุดไหมจุดไหมจุดไหม
มันล่มเสียมือบังบังไว้บังไว้ โอ้ยขีดก็บ่ติดเบิ่งแน่ จะว่าไม่ขีดมาอาศัย ไม่ขีดมาอาศัยเจ้ามันคือบ่ติดนี่
โอ้ยก็อยู่เฮียนเฮานั่นล่ะน้อง
โอ้ย เอา ปื๊ด่
นี เพิ่นคือสิมักแห้งเพิ่นคือสิมักแห้ง
ว้าย บ่แม่นเพิ่นลงมาแล้วติบัดนี้
เพิ่นมักแห้งเพิ่นมักแห้งล่ะลิ้นอีกลิ้นอีกลิ้นอีก
เมีย ปื๊ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
แม่นแล้วแม่นแล้วบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวทาแป้งก่อนทาแป้งก่อน
แนวเพิ่นมักแนวเพิ่นมักโอ้
เฮาทาแป้งก่อนปื๊ดขอตัวดีโพดภายลูกหลานแหน่เด้อ
ย โอ้ยเนาะ
เออทาทาทา
หมาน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 มื้อนี้หมานหมานหมาน
ปื๊ดเบิ่งเบิ่งขอยสิลิ้นให้เพิ่นอีก อุ้ยอันนี้ก็จุดทันได้ได้อยู่
เอ้ยหมานหมานหมาน
อุ้ยขอสามตัวตรงเด้
เหลี่ยมยบยบโลดเด้อเหลี่ยมยบยบโลดเด้อ
อ เอออุ้ย ติดติดอีกก่อนเดี๋ยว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 
ชัดเจนเหลี่ยมยบยบโลดเด้อ
อืม
ชัดเจนชัดเจน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดธูปอันนี้ โอ้ยไม่ขีดนี่แม่คือมีปัญหาแท้นี่คือบ่ติดนี่แม่รูปแล้วก็รูปอยู่ขอสามตัวเด้อท่านได้จักตัวอยู่หมดไปสองเป๊กแล้วเด้
อืม อืม
สองเป๊กแล้วเด้ท่านได้พ่อตัวอยู่ขอเด้อปูเด้อขอขอขอ
เออ สามตัวสามตัวสามตัว
โอ้ย จุดจุดจุด โอ้ยไม่ขีดอีหยังนี่แม่ โอ้ย พอหมดไปสองเป๊กแล้วไม่ขีดก็ท่านได้ติดอยู่อยากว่ามาเอามาแตาใส่ดอกท่านได้ติดอยู่นี่ เอาปื๊ดเย้ย
อืม
เจ้าเป็นไหนฮะบ่แม่นลงมาเด้อติ
โอ้ยเป็นเป็นจังไดบุมันเป็นจังไดบุบ่ทันแม่นลิ้นอีกลิ้นอีก
มันเป็นทางไหน ฮะ เอาเดี๋ยวอย่าฟ้าวเจ้าสิมาลิ้นอิหยังข่อยหมดไปหลายเป๊กแล้วเดี๋ยวข่อยท่าก่อนท่านได้ยักโตอยู่
ท่านพ่อท่านพ่อ เพิ่นท่านพ่อ เอ้ยเพิ่นท่านพ่อลิ้นลิ้นลิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาแป้งให้มันได้ก่อน
อืม
โอ้ยไม่ขีดกับบ่ทันได้ติด
อืม
บาดปูเอ้ยหมดหลายเป๊กืแล้วเด้
อ อ ลิ้นหลาลิ้น
บ่ทันได้ได้ยักโตอยู่โอ้ย
ลิ้นหลาลิ้นลิ้นโอ้ยเพิ่นทันพ่อเพิ่นทันพ่อ
ลิ้นอีกติ เอามันสิหมดแล้วเด้นี่
อือเดี๋ยวก็เห็น
ท่านใดพ่อโตอยู่
หันเพิ่นพ่อหันเพิ่นพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวก็สิแดงจึ้งครึ่งโลดดอก
โอ้ย เอาลิ้นแบบมืออาชีพแล้วเด้ปู
อือ ไป
ท่านใดพ่อโตอยู่ปูเอ
อืม้เป็กไงปานนี้ถูกใจคักๆอ
ยโผดภายลูกแน่นะ เอา นี่เออ
ือ
ได้พ่อโตแน่นะเป็นน้ำไม่ขีดนี่บ่เฮ้อเพิ่นบ่ทันได้ให้จักโตอยู่
จุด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 ลาจุดจุดจุดเออจุดบอกเพิ่น
โอ้ย เออ เสียงไม่ขีดเด้เบิ่งแหน่ล่มก็ล่ม ป่องไว้จังไดล่ะนี่ โอ้ย เออ จะแม่นอันจุดบ่ได้
เออ
ปูก็บ่ทันได้ให้จักโตอยู่
เออ
หมดแป้งไปหลายปุกแล้วนี่โอ้ยใกล้สิหมดพ่อปุกแล้วแต่แป้งก็ได้
โอ้ยเด้อ
ขอจักโตแหน่ปูสามโตเด้อ
เหลี่ยมยบยบเหลี่ยมยบโอ้ยลิ้นอีกล่ะลิ้นอีกลิ้นลิ้นอีกแน่ล่ะเพิ่นทันพ่อโอ้ย
มันหมดแล้ว สิมาเล่นอีหยัง
แนวเพิ่นมัก
อันนี้ก็บ่ให้จักเที่ย
อื้อแนวเพิ่นมัก
เฮ็ดเอาโลดบ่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 หนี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 หมดไปหลายเป๊กแล้วบ่ทันได้อยู่หยุดเอาโลดเฮ้ยข้อยบ่เอาดอก
สร้างหัวตัวเนาะ เฮาพอแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย